สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้ออีกแล้วครับ
มื้อนี้ได้ตำบักแตงกับทอดปีกไก่ครับ
<laughs> มื้อนี้ มาเด้อครับ
มาแซ่บกันครับ
ตำบักแตงกินกับข้าวเหนียวทอดปีกไก่แซ่บๆกันเนาะลุยบาด <laughs> อืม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 ไก่หอนๆเลย
ปีกไก่ใหม่ๆเลย ใหม่ๆ
อืมอืมตำแตงสดน้ำ
อืมอืม
อืมผักกับกับผักสลัด
อ๋อมีอย่างเดียวแหละผักกับ
อืมกินหอมยังแซ่บเนี่ยไก่
มีกระเทียมครับ
อืม
อืมกรอบ
มันเย็นแล้วบ่แซ่บ
ครับเย็นแล้วมันบ่กรอบ
เนาะ
อืมหอนเฟื่องรู้สึกว่าปีกไก่หอมดีนะ
หอมแม่มักใส่กระเทียมอย่างดี
บอก
อืมฝีมือแม่แม่นิ่มคือเก่า <laughs> อืม แซ่บครับ อืม
ปีกไก่นี่บ่ค่อยได้กินเดะ
โดนแล้วเว้ยซื้อมาเฮ็ดกิน
ครับ
อืม อืมสดเอาเลยช้อนสดเลยเพิ่ม
คุยบ่ค่อยสิขึ้น
อืม มันคือตำบักหุ่ง
มันมึน
ตำแตงมันใส่ช้อนอย่างเดียว
แบบไร้กระดูก <chuckles>
<laughs> ขูดออกง่ายๆเลย กระดูก มันปีก <coughs> ปีกบนเนาะ
ครับ
มันเป็นปีกบนปีกปีกกลางปีกบนวะปีกกลางเลยเว้ย
กลางมาปีกบน
อืม เป็นปีกกลาง ปีกบนมันจะมีกระดูกเนาะ
เขาเอิ้นว่าปีกปลาหรือเปล่า
กระดูกมันสิใหญ่ มันปีก ปีกปลายเบียบนึงนะปีกปลายแหลมๆนะ ปีกปีกบนมันสิกระดูกใหญ่กว่านี้
อืม
ส่วนมากก็เอาแบบนี้แล้วมั้ง
ไม่เนี่ยทอดกินแซ่บ
อืม
ปีกหน่อย
มันทอดมาย่างแซ่บ
ๆอืม ข้าวเยอะผักเบิดเลย
อืม
อืม
แห้งย่างแห้งแห้งแห้งหอม
ครับ
อืม อืม แซ่บตำแตงไหม
นี่ก็ว่าไปจะหมักแตงแซ่บ
อืม มีจากสองจานกับเบิร์ดได้หนึ่ง
แซ่บ
<laughs> อืม โฟกัสเห็นว่าหอมหอมหอมอยู่
อืม ให้อยากกินอีกจ้ะ
อืม
อืม
อืมจากกันยากป่ะอืม
อืม สิเบิดละปีกไก่อะเหลือสองปีก
อืม อืม
อืม
เป็นไง
หลุดง่ายๆนะ
<laughs> อืม
หลุดปืดหลุดปืด
เอาปีกสุดท้าย
ขอบคุณครับ
เว้ย <laughs> เพื่อนกินบ่ทันพออะ พ่อกินเร็ว อืม อืม เกลี้ยงแล้วมึง ไก่ก็เหลือแต่กระดูก อืมสดน้ำ อื
หืมเฮีย
ม เหี้ย ว้าเผ็ด โอ้มันเผ็ดแต่ช่วงท้าย เอาบัดนี้เกลี้ยง โอ้แซ่บแท้ๆเหลือแต่กระดูกพี่น้อง เพียงกระดูกกองเต็มเหมือนกัน <laughs> เรียบร้อยหรือบ่จะไปได้บัดนี้ไปบัดนี้ เอาเด้อครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟรมกับพ่อนิดเด้อครับเป็นกำลังใจกันครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ